สวัสดีครับวันนี้นะครับผมสืบเนื่องจากคลิปที่ผมลงวันนี้นะเป็นวันที่ 4 พฤษภานะครับก็เป็นวัน Star Wars Day นะครับผม May the Force be with you นะครับก็เอาคลิป Star Wars มาให้ดูกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็น Unbox นะครับผม พลาสติก kit ของ Bandai นะครับผมของ Star Wars Boba Fett ตัวนี้ครับ นี่นะก็ ข้างกล่องก็จะเป็น รูปของโมเดลที่ผ่านการทำสีแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ ของ Bandai ประมาณนี้นะฮะสเกล1:12นะครับ ก็ข้างในนะครับผมเปิดมาก็จะเจอ คู่มือนะครับผม การประกอบก็ ปกตินะครับคู่มือก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้นะครับ ของข้างในนะครับเราไปดูของข้างในกันดีกว่าก็จะมีแผงทั้งหมดอยู่ไม่มากนะครับเพราะว่าลาย Star Wars พวกที่เป็นตัวละครพวกนี้แผงจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นถุง อยู่3ถุงนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มี decal น้ำกับสติกเกอร์ decal เป็นสติกเกอร์นะครับ มาให้แบบ2แบบให้เลือกกันว่าจะติดแบบ decal น้ำหรือว่าเป็นสติกเกอร์นะครับเผื่อใครที่ทำสีหรือว่าต้องการความเนียบก็ติด decal น้ำไปนะครับใครที่แบบต้องการแบบประกอบดิบแล้วก็ติดสติกเกอร์เลย ก็สามารถเลือกได้กันนะครับเพราะว่าลาย Star Wars เขาจะให้แบบนี้มานะครับ เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูแผงกันข้างในกันดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับเรามาดูแผงกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแผงที่ให้มานะครับในกล่องมี8แผงนะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะประมาณนี้นะแผง A ชิ้นส่วนที่เป็นหลายๆสีก็อยู่ในแผงนี้แผงเดียวเนาะ เป็นเกราะพวกเกราะต่างๆนะครับชิ้นส่วนลำตัวหมวกกันน็อกก็มีนะครับปืนนะครับแล้วก็ผ้าคลุม นี่นะ รายละเอียดที่ทำออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็น ชิ้นส่วน นี่นะ ก็ต้องไปทำสีใหม่อยู่ดีนะเพราะว่าประกอบดิบติดสติกเกอร์ก็ไม่ได้แบบสวยมากเท่าไหร่เนาะตัวนี้ต้องไปทำสีนะเพราะว่ามันจะมี weathering ด้วยนะ ต่อไปแผง B นะครับผมแผง B ก็จะเป็น ชิ้นส่วนที่เป็นหมวกเหมือนกันนะครับแล้วก็ backpack นะครับที่เป็นจรวด นี่ ประมาณนี้ครับ ต่อไปแผง C นะครับผม นี่แผง C จะเป็นชิ้นส่วนสีเทานะที่เป็นชุด ผ้านะครับผม ที่อยู่ข้างในกรอบอีกทีหนึ่งแล้วก็พวกที่เป็นมือต่างๆนะครับที่ให้มา ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปนะครับผม แผง D นะครับผมแผง D ก็จะเป็นพวกเท้านะครับชิ้นส่วนที่เป็นสีออก น้ำตาลหรือว่าเขียวเข้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นฐานรองเท้านะเอาไว้ตั้งกับฐานได้นะครับผม โอเค แผง E นะครับผมเป็นแผงที่เล็กหน่อยนะมีชิ้นส่วนอยู่4ชิ้นนะครับซึ่งจะเป็นเกราะไหล่นะครับแล้วก็เกราะเข่า ประมาณนี้ แผง F ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นพันท้ายปืนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเชือกเนาะ เนี่ยเล็กๆนะครับ รายละเอียดดีเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องระวังในการต่อนะ เพราะมันเล็กมากนะ อาจจะแบบ หักได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของตรงกลางของหมวกของ Boba Fett นะครับผม สีดำ ต่อไปนะครับผม แผงนี้นะครับเป็น SWB3 นะครับ เป็นแผงที่เอาเป็นฐานนะครับผม ฐานของ หุ่นที่เอาไว้ยืนกันนะครับ นี่นะ แล้วก็แผงสุดท้ายนะครับผม จะเป็น PC นะครับผม แผงที่เป็นข้อต่อต่างๆ จะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับ เอาไว้เป็น ข้อต่อให้กับ ตัวหุ่นของเราให้มันขยับได้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับผม จะเป็นสติกเกอร์นะครับผม กับ decal น้ำนะครับ ให้เลือกกันเลยนะว่าจะติดแบบไหนนะครับผม ใครที่ชอบเนียบๆนะครับชอบความที่แบบสวยงามก็ติด decal น้ำไปนะครับ แต่ว่า ใครที่ชอบความแบบ เรียบง่าย แล้วก็ต่อดิบติดสติกเกอร์ก็จบเลยก็ติดแบบนี้ไปนะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ว่า ผมน่าจะ ใช้ decal น้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำสี weathering นะครับ เพราะว่าไอตัวที่ มันให้มาเนี่ย มันจะเป็นสีพลาสติกแบบเดิมๆเลยนะครับ ซึ่งไอตัว Boba Fett เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยตัวมันจะ มีรอยถลอกรอยอะไรเงี้ยตามรูปนะครับ เดี๋ยวผมรูปให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผม นะตามรูปก็จะเป็นรอยถลอกที่เป็นเหล็กนะครับ ที่มันแบบโดนผ่านสงครามมาอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปทำสีให้มันเหมือนที่สุด นี่นะประมาณนี้ นี่นะโอเค ก็แผงทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ การแกะกล่องของ Boba Fett นะครับ Bandai 1:12 นะครับ ใครที่อยากจะ สนใจไปซื้อก็ลองไปดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีตัวอะไรมารีวิวกัน แล้วก็แกะกล่องกันก็ติดตามกันได้นะครับผมช่องGunplaYaajok นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ